ไม่ ทำไมฉันถึงฝันว่าสามีของฉันหัวขาดแบบนี้เนี่ย ฉันใจคอไม่ดีเลย นี่ก็ดึกแล้ว ทำไมสามีของฉันยังไม่กลับบ้านอีกนะ กลับมาแล้วจ้ะ ทำไมวันนี้กลับบ้านค่ำจังเลยจ๊ะ ฉันรอพี่ตั้งนานจนเผลอหลับไป พี่แวะไปทำธุระนิดหน่อย พี่รู้ไหมจ๊ะว่าฉันฝันว่าพี่หัวขาดด้วยอะพี่จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะ ไม่งั้นลูกในท้องของเราต้องกำพร้าพ่อแน่ๆ เธอคงคิดมากไปเองแหละ พี่ไม่ได้เป็นอะไร
เพราะเอ็งไอ้เพื่อนเลว ทำให้ข้าต้องอยู่คนละโลกกับลูกและเมียของข้า
เงินที่เองยืมข้าไป500,000น่ะเมื่อไหร่จะคืนวะ ข้าให้เวลาเองมาหลายปีแล้วนะเนี่ย สักเดือนหน้าได้ไหมเพื่อน เดือนนี้ข้าไม่มีจริงๆว่ะ เดือนหน้าจริงๆนะ เพราะข้าก็จำเป็นต้องใช้เงินเหมือนกัน เมียข้ากำลังท้อง ข้าต้องใช้เงินพาเมียไปหาหมอไหนจะต้องเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายของลูกอีก เออน่าข้าจะหาเงินมาใช้หนี้เองให้ได้ นี่ก็1 เดือนครบกำหนดจ่ายหนี้แล้ว ทำยังไงดีวะ ข้าไม่อยากใช้หนี้เลยวะ ถ้าเราไม่อยากใช้หนี้เราก็ต้องกำจัดเจ้าหนี้ งั้นข้าก็จะส่งมันไปลงนรก เฮ้ยเพื่อน เอาเงินมาใช้หนี้ข้าได้แล้ว ไม่เว้ย แต่เอ็งสัญญากับข้าแล้วนะเว้ย ทำไมเอ็งผิดคำพูดแบบนี้วะ ก็คนมันไม่มีอ่ะ ให้ทำไง ข้าบอกแล้วไงว่าข้าจำเป็นต้องใช้เงิน ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเอ็งไม่มีเงินมาใช้หนี้ข้า ข้าเห็นเอ็งสร้างบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ มีเงินไปเที่ยวต่างประเทศ กับอีกแค่เงิน500,000ทำไมถึงไม่ใช้หนี้ข้าสักที เอ็งทำแบบเนี้ยข้าลำบากนะเว้ย แล้วข้าจะเอาเงินที่ไหนพาเมียไปหาหมอ เรื่องของเอ็งดีวะ ข้าไม่เกี่ยว แต่เอ็งติดหนี้ข้าอยู่นะเว้ย ถ้าอย่างนั้นเอ็งก็ต้องขายบ้านขายรถเอาเงินมาใช้หนี้ข้าสิ ไม่เว้ย ข้าโมโหแล้วนะเว้ย ถ้าอย่างนั้นข้าจะยึดบ้านยึดรถเอง ข้าไม่ยอมให้เอ็งยึดทรัพย์สินของข้าไปหรอก นั่นเองถือดาบมาทำไมวะ ถ้าโลกนี้ไม่มีเอ็ง ข้าก็ไม่ต้องใช้หนี้ยังไงล่ะ เอ็งจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ตายซะเถอะ มันตายแล้ว ข้าต้องรีบทำลายร่างของมัน คิดอะไรอยู่เหรอจ๊ะ ถ้าพี่ไม่มีโอกาสได้ดูแลเองกับลูก เองจะทำยังไง ทำไมพูดแบบนี้ล่ะจ๊ะพี่ พวกเราต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน พี่ก็อยากให้เป็นแบบนั้น ฉันสงสัยจังเลยจ้ะว่าทำไมพี่ต้องเอาผ้ามาพันคอด้วย ฉันขอดูได้ไหมจ๊ะ อย่าไม่มีอะไร ในเมื่อเองตายแล้ว เงินที่ข้าติดหนี้เองก็ไม่ต้องใช้หนี้แล้วเว้ยชโย รู้งี้น่าจะส่งมันไปลงนรกตั้งนานแล้ว ต่อให้ข้าตาย เองก็ต้องใช้หนี้ข้า เฮ้ย นี่เองตายแล้วไม่ใช่เหรอ เองกลับมาทำไมวะ แล้วถ้าข้าไม่ใช้หนี้เองล่ะ ข้าก็จะฆ่าเองยังไงล่ะ อย่าฆ่าข้าเลยนะ ข้าไม่อยากตาย ข้าอยากอยู่กับลูกกับเมีย แล้วเองคิดว่าข้าอยากตายเหรอ ข้าก็อยากอยู่กับลูกกับเมียเหมือนกัน แต่ถ้าเองยังยืนยันว่าจะไม่ใช้หนี้ข้า ถ้าอย่างนั้นเองก็ตายซะเถอะ
อย่าฆ่าข้าเลย ตกลงตกลงข้าจะใช้หนี้เองให้หมด
เองอยากรู้ไหมว่าทำไม พี่ถึงต้องเอาผ้าพันคอตลอด ทำไมเหรอจ๊ะ
เพราะนี่ยังไงล่ะ พี่ตายแล้ว พี่ถูกเพื่อนเอาดาบฟันคอจนขาด
ไม่จริง <laughs> ใครมาทำพี่แบบนี้ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ข้าเอง ข้าติดหนี้ผัวเอง เราไม่อยากใช้หนี้ จึงฆ่าผัวเองทิ้งเพื่อที่จะได้ไม่ต้องจ่ายหนี้ ตอนนี้ข้าเอาเงินมาใช้หนี้เองแล้วนะ ข้าจะไปยอมรับผิดกับตำรวจ
ดี ในเมื่อเองใช้หนี้ข้าแล้ว ข้าก็จะเอาเองไปอยู่ด้วย
ไม่นะไหนเองบอกว่าถ้าข้าใช้หนี้แล้วเองจะปล่อยข้าไปไง
หนี้เงินก็ส่วนหนี้เงิน หนี้ชีวิตก็ส่วนหนี้ชีวิต เองเอาชีวิตของข้าไป ข้าก็จะเอาชีวิตของเองมา
อย่าอย่าอย่าทำข้า พี่จ๋าอย่าฆ่าคนเลยนะจ๊ะ มันบาป ฉันไม่อยากให้พี่ก่อเวรก่อกรรม ปล่อยเขาไปเถิดนะจ๊ะพี่
ฉันเชื่อว่าคนที่ทำร้ายคนอื่นจนตาย ถึงยังมีชีวิตอยู่ก็คงเหมือนตายทั้งเป็น ความรู้สึกผิดจะติดอยู่ในใจเขาตลอดไป
ใช่ใช่อย่าฆ่าข้าเลย ข้ารู้สึกผิดแล้วจริงๆ ถ้าข้าออกจากคุก ข้าจะบวชเพื่อเป็นการไถ่บาปให้เองนะเพื่อน
ถ้าเองไม่อยากให้ข้าสร้างเวรสร้างกรรม ข้าก็จะไม่ทำ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของข้าแล้ว ข้าอยากอยู่กับเองบนโลกมนุษย์ต่อ แต่ข้าทำไม่ได้จริงๆ เองต้องดูแลลูกของเราให้ดีนะ
จากพี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันกับลูกนะจ๊ะ ฉันจะดูแลเขาให้ดี
ลาก่อน